นี่เป็นเสาอโศกที่ แม่น้ำอโนมา เป็นสถานที่อธิษฐานเพศ <coughs> บรรพชิต หลังจากที่พระองค์นั้นได้เสด็จออกบวชโดยมีม้ากันตกะนายชนะออกติดตาม พอมาถึงแม่น้ำอโนมานี้ ก็จึงได้ เอาพระขันตัดพระเมาลี ก็คือเอาดาบ ตัดผม แล้วก็ ท้าว พรหมได้นำ พานมาเก็บเกศาพุทธเจ้าไปเก็บไว้ที่เกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จากนั้นก็อธิษฐานเพศบรรพชิต แล้วก็ให้นาย ชนะกับม้ากันตกะกลับ โดยมีเครื่องทรงของพระราชาได้ ให้นายชนะเอากลับไป ให้แก่ นางพิมพาหรือว่ายโสธรา เมื่อ องค์ได้อธิษฐาน เพศบรรพชิตแล้วก็จึงได้ เดินทางไป สู่ เมืองแคว้นมคธ เดินระยะทางก็ไกลนะครับประมาณ800กว่ากิโล ไปก็ไปศึกษาในสำนักของท่านอาราธดาบส จนได้สมาบัติ8แล้วก็อุทกดาบสได้สมาบัติ9ก็ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จึงได้ เห็นว่า หนทางเส้นนี้ไม่สามารถที่จะตรัสรู้ก็เดินทางไป พุทธคยา ไปที่ดงคสิเล ก่อนที่จะไปพระเจ้าพิมพิสารได้เห็นเข้าก็จึงได้อาราธนาให้ จะแบ่งสมบัติให้แต่ว่าพระองค์ก็ยังไม่รับเพราะว่า ยังแสวงหาโมกขธรรมอยู่ก็จึงได้ให้สัญญาว่า ถ้าแสวงหาโมกขธรรมสำเร็จแล้วก็ให้กลับมาโปรดพระองค์อันนี้คือสัญญาที่ให้ไว้ จากนั้นพระองค์ก็จึงได้ ไปอยู่ที่ ดงกสิริก็ซึ่ง ห่างจากเมืองราชคฤห์ก็90 กิโลนะ ทีนี้ก็มี อัญญาโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉริซึ่งเป็นปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คอยลุ้นคอยเชียร์ อุปถากรับใช้จน ทำทุกสิ่งทุกอย่างครับก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จนพระวรกายนั้นซูบผอม หรือว่ากั้นลมหายใจอาสาสะปัสสาสะกั้นอดอาหาร ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จอรหันต์ได้ก็จึงกลับมาเสวยพระกยาหาร ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ไม่พอใจก็เลยหนีไปพระองค์ก็จึงได้ พอมีร่างกายที่สมบูรณ์ก็ไปที่ ต้นไทรใหญ่ต้นชปาลนิโคตนะ ก็ได้เสวยข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาแล้วก็ได้ ไปตรัสรู้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะ ดังนั้นที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับที่ เราควรที่จะไปดูไปเห็น แต่ส่วนมากก็